โอ้โหปิดตาครับผม โอ้หักกิ่งเอาครับใช่เอาละทุกคนรังที่6มาแล้วครับออกจากป่ายูคานู่นแหละ ข้างทางครับผมข้างทางตรงนี้มีทุกปี เห็นทุกปีนะครับผมน้ำหวานเยอะอยู่นะ ไม่เต็มรังครับแต่พอมีครับ จุงกระครับผมสวัสดี FC และก็เพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ มาแปลกครับผมพามาหาผึ้งหามิ้มครับหลังจากเมื่อวานผมไป บ้านญาติแฟนผมนะก็ ยายก็พาไปตีมิ้มรังหนึ่งครับโอ้โหน้ำหวานเต็มเลยพี่น้องผมก็เลยลองจะมาหาดูครับเผื่อจะเจอนะครับผมส่วนเรื่องปักเบ็ดผมขอชะลอไปก่อนเพราะว่าคลิปที่ผมไม่ได้ลงเนี่ย คือผมใส่เบ็ดแล้วโดนขโมยทุกวันเลยนะครับช่วงนี้โดนขโมยบ่อยมากไม่ว่าจะทำอะไรก็โดนขโมยไปหมด ดักลอบก็โดนขโมยใส่เบ็ดก็โดนขโมยเบ็ดขโมยปลา โอ้ยสารพัดครับผมรู้สึกท้อแล้วก็เซ็งมากท้อในการใส่เบ็ดเพราะใส่ไปก็ไม่ได้ปลาก็ไม่มี action ให้ทุกคนดูจะลงคลิปว่าโดนขโมยอีกก็มันก็เหมือนเดิมพี่น้อง คนทุกคนใส่เบ็ดแล้วทุกคนก็อยากดู action ปลาอยากดูขนาดปลาแล้วก็ผมก็อยากดูด้วยแต่มันไม่ได้ปลามันโดนขโมยหมดเลยผมก็เลยเซ็งแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงครับ <laughs> ไม่มีคลิปลงนะครับผมก็เลยวันนี้ก็เลยมาลองหาผึ้งดูครับ มาดูว่าจะเจอไหมนะครับผมป่ายูคาครับ สูงประมาณ 5-6 เมตรนะครับผมเป็นป่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าในป่านี้จะมีสักรัง2รังหรือ10รังหรือเปล่านะครับผมไปดูกันครับ เอาละครับผมเดินมาสักพักนึงเจอแล้วครับรังแรกครับผม รังไม่ใหญ่เท่าไหร่ จะเจอแล้วครับผมมาลุ้นกันว่าน้ำหวานจะมีไหม เกสรในนี้เพียบเลยครับผม ดอกไม้ดอกหญ้าครับเต็มเลยฮะ ผมว่าถ้ามีรังแรกต้องมีหลายรังต่อมาครับ ไปลุ้นกันเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวให้ดูครับโอ้ย แมงมุมเยอะมากเลยแล้วก็นี่คืออุปกรณ์ตีผึ้งของผมครับก็บอกอุปกรณ์ ยังแมงมุม ไปครับผม ไปดูรังกันครับ จุดควันเรียบร้อยก่อนเข้าหาผึ้งต้องจุดควันก่อนนะครับ นี่อู้อยู่สูงครับ อยู่สูงอยู่สูง รังเป็นไงครับ อู้รังสวยครับผม รังยังใหม่อยู่เลย แต่ไม่รู้ว่าน้ำหวานเป็นไงครับ โอ้โหสนั่นครับผม อ่ะเดี๋ยวไงผมขอตัดก่อนแล้วกันครับ โอ้โหตัดแล้วพี่น้อง ลงมาแล้ว โอ้โห ไกลนั้นค้างอยู่นั่นอีก นี่มาแล้วครับผม รังสวยครับน้ำหวานมีนิดนึงครับ ครับผม ไม่เต็มนะมันรังมันเล็กด้วย โอเกสรน่ากินครับ แบบนี้นี่คือย่างอร่อยนะครับผมขออนุญาตเอาไปย่างครับผม ไม่ได้กินมาตั้งนานแล้วไปครับผมรังแรกมาแล้วครับ มีหมามาเฝ้าด้วย รังที่สองยังไม่มีทีท่าว่าจะเจอเลยครับ ยังเงียบอยู่เลย อ้าว นี่ผมเดินครึ่งมาครึ่งลองมาซ้ำแผนเดิมเลยเนี่ย นี่ อ๋อ งานเข้า ร่องมันไม่ได้ตรงนะน้อง ถือว่าร่องมันไปอย่างนี้ปุ๊บมันมีทางซ้ายอีก ผ่านไปตรงกลางอีกสัก 4-5 ร่องเนี่ยพอผมไปเจอ 4-5 ร่องฝั่งนู้นก็เดินกลับมา พอย้อนมาอีกทีนึงก็ตรงกับอันเก่า ไม่เป็นไร เดิน หาเท่าที่หาเจอหาได้ครับ ทำหารังรอบสองอยู่ไอ้รังที่สอง ยังไม่เจอครับ ไปลุยต่อ เจอรังที่สองครับ โอ้ใหญ่กว่าเดิมเท่าตัวต่ำๆด้วยครับผม เกือบเดินผ่าน โอ้ย มาแล้วมาแล้ว นู่นนู่นครับผม จำ คัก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 รังที่สองครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง พร้อมครับผม อยู่ไม่สูงมาก เอาละรังที่สองครับไปครับ นี่ครับผึ้งอยู่นี้ก่อนเราเข้าไปนี่ควันต้องพร้อมครับ เอาละควันไปแล้ว ผึ้งบ้านผมดุนะฮะ ดุมากครับผม โอ้รังนี้ค่อนข้างจะแก่แล้วนะครับ มาดูว่ามีน้ำหวานไหม โอ้เป็นโพรงครับพี่น้อง เป็นโพรงเป็นโพรง ที่เช็คน้ำหวานฉบับของผมนะ ครับ เฮ้ย มีน้ำหวานครับผม มีน้ำหวานมีน้ำหวาน อาจจะไม่เยอะเดี๋ยวเรามาลองดูครับ แต่ก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มีครับ เอาละ ขออนุญาตตัดลงมาครับ สูงครับ มาแล้วครับ เฮ้ยพอมีอยู่ นี่ครับผมอุ้ย รังที่สองครับอันนี้ขอยกรังไปครับเดี๋ยว รังต่อไปผมจะเช็คนะครับผมให้ดีกว่านี้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามันพอมีนิดๆหน่อยๆก็จะเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยมารอมันตีให้ตอนมันเต็มนะครับผม ส่วนทางอันนี้เขาขอไปแบ่งให้เขา นะฮะแบ่งให้คนแก่นะครับผม ไปรังที่สองครับ เดินจนหอบเลยครับ รังที่สามยังไม่เจอเลยพี่น้อง เหนื่อย มันร้อนนะไม่ใช่อะไรหรอกไม่เหนื่อยเท่าไหร่มันชินได้แหละกับการเดินไกลๆครับ ขอมาดูตรงนี้แป๊บนึง เวลามองก็มองทั้งต่ำๆแล้วก็สูงๆด้วยนะครับ อย่ามองสูงอย่างเดียวแล้วก็อย่ามองต่ำอย่างเดียว ผึ้งบางทีมันอยู่ต่ำก็มีอยู่สูงก็มีนะครับ เฮ้ยโอ้โห รังที่3มาแล้วพี่น้อง เฮ้สูงปี๊ดเลย อ่ะแต่ก็เจอแล้วอ่ะ ดำๆเห็นไหม นี่ ดำๆเจอแล้วรังที่3แน่นอนแน่นอนโคตรหมานเลย เตรียมอุปกรณ์ครับ กาบมะพร้าวครับ นี้ใช้กับมะพร้าวใช้กับมะพร้าวด้วยว่ากระบะไข่ก็ได้นะครับ ดีทั้งคู่หรือว่า ถ้าเซียนหน่อยเขาจะไม่พกอะไรเลยเขาจะทำครบเองนะครับอันนั้นคือระดับเซียนหรือว่าไม่ก็เอาง่ายๆแบบพี่ผลก็ได้ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับที่ผมดู ที่เขาตีผึ้งก็คือเขาจะใช้ธูปนะครับ ก็ตามสะดวกเลยแล้วแต่ไหนที่เราชอบครับ บ้านผมผึ้งมาดุมันใช้ธูปไม่ได้มันเปลือง ใช้ธูปรังนึงก็ประมาณ3 ดอก 4 ดอกอะถึงจะพอครับ ต้องใช้ควันเยอะๆผึ้งดุครับแถวบ้านผม น่าจะเป็นเพราะว่าสารเคมีครับ สารเคมีเยอะนะครับผึ้งมันเลยดุมันเลยกลัวมันอะไรเงี้ยระแวง เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันดุจริงๆครับโคตรดุเลย ร้อน จุดเสร็จใช่ไหมแล้วก็ ลอยไม้แล้วก็เป่าครับ เอ้ยไม่ใช่เป่า ขยับไปมาครับอันนี้ผุแล้วนะเดี๋ยวจะทำใหม่ครับ ติดแล้วเรียบร้อยว่ามีน้ำไม่มีน้ำ สูงปี๊ดเลยครับ คุณ ผมไม่ใช่พวกปีนต้นไม้เก่งซะด้วยสิ โอ้ลื่นครับ โน้มกิ่งลงมาได้ไหม โอ้โหปิดตาครับผม โอ้หักกิ่งเอาครับเออใช่ โอ้ฉลาดเท่ <laughs> โอ้ปิดตาสวยครับ เออดึงกิ่งลงมาปีนทำไม เฮ้ยเสร็จตาโอเคครับผม น้ำหวานปิดตาครับโอ้โห อย่างแจ๋วเลย โอ้ไม่รู้เอาไม้แทงไปดูตรงไหน นะครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม แจ่มเลยครับน้ำหวานปิดตา อย่างเจ๋วเลย เอาละโอเค ครับตัดได้เรียบร้อย รังนี้ไม่เอา รังไปนะครับรังก็ไว้ที่เดิม ไม่ที่เดิมไม่ได้หรอกวางไว้ใกล้เคียงครับเดี๋ยวเขาก็ฟักตัวแล้วก็ทำรังต่อครับ ไป รังที่3ครับโอ้โหโคตรแจ่มเลยพี่น้องปิดตาครับผมรังที่4มาแล้วครับผม โอ้โห เอาละ ควันพร้อม อ่ะนี่ครับรังที่4ครับเดินมา จนสุดแถวแล้วก็ขึ้นมาอีกแถวใหม่ครับ นี่ ดูว่าน้ำหวานจะเป็นยังไงครับโอ้รังแตกแล้วครับผม เอ้าอันนี้เหมือนจะ ไม่ปิดตาไว้ทุกคน เดี๋ยวเช็คน้ำหวานครับถ้ามีนิดเดียวก็ไม่เอาครับเพราะว่าเราเน้นน้ำหวานครับ ไม่ได้เน้นรัง ไม่ใช่ว่าจะเอาทุกรังเลยนะครับ ช่วงนี้นี่ต้องวัดกันเลยว่ามีน้ำหวานไหมขอเช็คแป๊บนึงครับผม เอาไม้จิ้มไปไม่มีน้ำหวานเลยครับผม รังนี้ปล่อยครับน่าจะอีกประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะฟักหมดแล้วมั้ง นะครับผมปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ไป ไปหารังที่5ครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมน้ำผึ้งบางรังถึงมีน้ำแล้วก็ทำไมที่นี่ถึงมีผึ้งทำรังอยู่นะครับ นี่ดอกไม้นี่ครับเป็นอาหาร ให้กับ ผึ้งได้นะครับผม นี่ ดอกไม้หญ้านี่ครับดอกนี้ครับดอกสีม่วงเนี่ยครับ เต็มเลยครับ มีเป็นบางช่วงนะครับบางช่วงไหนเยอะก็เยอะเยอะเนี่ยเต็มเลย นะครับรุ่งเช้าอะไรเงี้ยสายๆผึ้งก็เริ่มออกมาหากินตอมดอกแบบนี้แหละ หาเกสรหาน้ำหวานเนี่ยนี่ครับ เสียดายครับผมไม่เป็นไร ไปตามหารังที่5ครับ ไปครับผม นะครับรังที่5ครับอยู่ต่ำๆนี่ครับผม ปิดหัวน้ำไม่มิด เห็นหัวน้ำเลยครับผม อยู่นู่น เดี๋ยวเราไปดูกันไปครับผม คุณไป โอ้ปิดน้ำไม่มิดครับไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่า โอ้เป็นโพรงครับผม เฮ้ยปิดตาไปเฮ้ย ใช่ไหม โอ้ยไม่ปิดปิดแค่ข้างบนส่วนหนึ่งนิดนึง แป๊บนึงนะชวับ มีไหม ไม่มี มีอยู่นิดนึงครับผม เอาดีไหมวะเดี๋ยวขอก้มมาดูครับ เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึงนะ มาดูหน่อย โอ้ปล่อยไปเถอะอย่างนั้นอะ ปล่อยให้เขาฟักตัวให้เยอะๆครับจะได้ทำรังใหญ่ๆกว่านี้ เอาละทุกคนรังที่6มาแล้วครับออกจากป่ายูคานู่นแหละ ข้างทางครับผมข้างทางตรงนี้มีทุกปี เห็นทุกปีนะครับผมตรงไหนที่เคยอยู่มันจะอยู่นะตรงนี้ นี่ต้นยูคามีดอกยูคาด้วยมีอาหาร ข้างๆนี้มีต้น ดอกสีม่วงที่ผมให้ดู นะครับผมเนี่ยก็คืออาหารของผึ้งครับผมไปดูกันว่าน้ำหวานจะเป็นยังไงไปครับผม ไปกันครับ ก็บอกพร้อมแล้ว ควันเข้ามาหาตัวครับ ผมว่าน้ำหวานดีนะ ตรงนี้รังสวยซะด้วยครับ เอาละผมว่าน้ำหวานดีอ่ะ โอ้ยหนังสวยซะด้วยครับผม นี่ครับผม น้ำหวานเยอะอยู่นะ ไม่เต็มรังครับแต่พอมีครับ เจ๋ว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  เอาละ การได้ ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ก็อยู่ต้นอรางนะ น้อม รังสวยครับรังนี้ขอยกรังครับ โอ้โหมือ ยังหายไม่หายเจ็บนะครับ มือยังเจ็บอยู่ เอาละ เรียบร้อยครับผม อุ้ยโอ้ ผีเสื้อ เอาละทุกคน นี่เอามาแล้ว น้ำหวานมีประมาณ 40% ครับนี่ถือใช้ได้เลยถือว่าดีนะครับ สนอมครับผม นี่ครับ สวยๆครับผม ข้างทางนะครับดูดีๆนะครับข้างทางตามเกาะ พุ่มสาบเสือแล้วก็มีต้นอรางหรือว่ามีกุ้มพุ่มอะไรเนี่ยก็ได้นะครับผม มองลองเหลือบมองเข้าไปดูนะครับผมเผื่อจะเจอรังแบบนี้นะครับ ไปครับผมไปรังที่6ครับผมเอาละครับผมมาปิดคลิปที่บ้านครับพอดีจะไปต่อลูกสาวเจอพอดีร้องตามเลยอดเลยไปอดไปต่อเลยครับผมได้มาทั้งหมด6รังนะครับ6รังนะครับผมก็ถือว่าแจ๋วอยู่ ในบ้านได้5รังในป่าได้5รัง ข้างนอกได้อีกรังหนึ่งนะครับผมก็ ถือว่าแจ๋วอยู่นะฮะ เดี๋ยวว่างๆจะไปหาอีกนะครับผมสะสมไว้เอาไว้ขายนะครับผมแล้วก็ จะมีคลิปป่าปลายอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาครับผมหาปูลมปลาไหลน้ำก็เริ่มแห้งบ้างแล้วนะครับผมแต่ว่าปักเบ็ดนี่ น่าจะหยุดไว้ก่อน ปักที่ไหนก็โดนขโมยครับผมไม่ไหวครับ ท้อแท้เหลือเกินไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ